สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามากินนี่กันครับ เชอรี่เชอรี่ อะไรอะไรครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ ท้องทุ่งนา ใต้ต้นมะพร้าวครับ ลมเย็นสบาย เปรี้ยวๆหวานๆครับ หมดเด้อบัตร ไม่เอาบางโอนบัตรคลุกเนี่ยบัตร โอ้ เชอรี่ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานจูแอมบัตร